สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านคะ FC ยายนาวทุกคนที่รักทุกท่านคะวันนี้พบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะพบกับช่องยายนาววันนี้ฤดูนี้เป็นช่วงฤดูหน้าหนาวลมโกรกลมแรงมากๆค่ะเพื่อนๆเป็นช่วงที่ต้นไม้นะคะถ้าปลูกไม่ถูกวิธีถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าแล้งก็ จะไม่ติดดอกนะคะเพื่อนๆแต่ว่าการให้น้ำการให้น้ำการให้ปุ๋ยนะคะวันนี้หนีจากอื่นไกลไม่ได้นำเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆกับ วิธีดูแลวิธีปลูกชวนชมวิธีดูแลต้นชวนชมว่าจะทำอย่างไรเมื่อช่วงหน้าแล้งเราจะให้ปุ๋ยในช่วงไหนปุ๋ยอย่างไรและจะติดดอกอย่างไรวันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆชมสวนเล็กๆของยายนาวนะคะกับการดูแลวิธีดูแลต้นชวนชมไปชมกันเลยไปชมกันเลยค่ะไปชมกันเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมาชมต้นชวนชมของยายนาวที่ปลูกไว้นะคะเพื่อนๆมีหลายสายพันธุ์ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะคะเป็นช่วงหน้าหนาวคลิปนี้ยายนาวถ่ายไว้ในช่วงหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ ต้นชวนชม ในช่วงหน้าหนาวเพื่อนๆในช่วงหน้าแล้ง ถ้าเราให้ปุ๋ยช่วงนี้จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเพราะว่า ช่วงกลางวันจะแดดแรงนะคะสำหรับต้นชวนชมนะคะเพื่อนๆช่วงกลางวันจะแดดแรงแล้วก็จะลมแรงนะคะจะทำให้ แดดนะคะแดดมาเผาผลาญมาทำให้ต้นชวนชมของเรานะคะเกิดอาการรากเน่าหรือว่าความร้อนกับรากของชวนชมได้นะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งให้ปุ๋ยนะคะในช่วงหน้าแล้งนี่นะคะเพื่อนๆแต่ถ้าจะให้ดี เราจะให้ปุ๋ยต้นชวนชมของเราในช่วงไหนดีคะ ช่วงฤดูฝนนะคะเพื่อนๆช่วงฤดูฝนเพราะว่าต้นชวนชมเราให้ปุ๋ย ในช่วงฤดูฝนทุกๆ3 เดือนก็ได้นะคะเพื่อนๆ3 เดือนต่อ1ครั้งนะคะเราให้ปุ๋ยเขาไม่ต้องเร่งบ่อยๆเพราะว่าต้นชวนชมเราปลูกส่วนมากเราก็ใช้เศษวัสดุใบไม้นะคะที่ปลูกเศษวัสดุใบไม้ที่ปลูกก็คือเศษวัสดุใบไม้ดินใบก้ามปูนั่นเองค่ะเพื่อนๆนำมาปลูกนะคะทุกคนเราจะนำเศษวัสดุใบไม้มาปลูก เศษวัสดุใบไม้ตรงนั้นเขาสามารถที่จะนำมาเป็นปุ๋ยให้กับต้นชวนชมของเราได้นะคะยายนาวปลูกต้นชวนชม หลายสายพันธุ์นะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ดอกซ้อน หรือว่าจะเป็นสายพันธุ์ดอกไม่ซ้อนนะคะ สายพันธุ์ฮอลแลนด์ดอกไม่ซ้อนนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีดอกซ้อนนะคะ หลายๆสีหลายๆชนิดที่ยายนาวปลูกนะคะกลีบเดียวกลีบเลี้ยงเดี่ยว แล้วก็จะมีแฟนตาซีนะคะ จะมีชวนชมแฟนตาซีในตุหนึ่งต้นจะมีในหนึ่งดอกจะมีสองสีนะคะสองสีสามสีนะคะ นี่ก็คือนี่แฟนตาซีนะคะ ทุกคนในต้นนี้จะมีนี่ค่ะ สายพันธุ์ ต่างๆที่ยายมะนาวเลี้ยงยายมะนาวนะคะ เริ่มให้ปุ๋ยชวนชมในช่วงไหนคะ ทุกคนอาจจะสงสัย ถ้าเราให้ช่วงนี้ชวนชมบางคนอาจจะตายได้นะคะ เพราะว่าเราให้น้ำบ่อยๆก็ไม่ดีนะคะ เพื่อนๆอาจจะเกิดความร้อนนะคะ ปุ๋ยอาจจะเกิดความร้อนให้กับต้นชวนชมของเราได้นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดความร้อนต้นชวนชมของเราก็จะเกิดสภาพรับไม่ได้ก็คือจะทำให้มีโรคติดตามมาก็คือโรครากเน่าหรือว่าเชื้อราต่างๆนะคะ เพื่อนๆถ้าเราให้ปุ๋ยช่วงนี้เนาะแต่ถ้าให้ปุ๋ยแล้วเราดูแลดีๆ ก็ไม่น่ามีปัญหาแต่บางบ้านอาจจะให้ปุ๋ยแล้วให้แบบปล่อยนะไงคะให้แบบปล่อยแล้วก็ให้น้ำไม่ถูกไม่ควรเขาก็จะเกิดอาการ รากเน่านะคะ กินปุ๋ยไม่ทันนะคะ กินปุ๋ยไม่ทันเกิดความร้อนนะคะ จะมีอาการเกิดความร้อนกับ ดินที่เรานะคะกับดินแล้วก็กับรากของชวนชม เพราะว่าชวนชม เขาจะไม่มีแกนนะคะเขาจะไม่มีแก่นนะคะ ไม่มีแกนไม่มีแก่นนะคะ ทุกคนถ้าเราให้ปุ๋ยเขาแล้ว ถ้าเราไม่ให้น้ำที่ถูกต้องแล้วก็อากาศไม่เย็น เพราะว่าช่วงกลางวันจะมีความร้อนนั่นเองค่ะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงกลางวันจะมีความร้อนก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะคะ ทุกคนไม่ค่อยแนะนำว่าให้เติมปุ๋ยหรือว่าให้ปุ๋ยกับต้นชวนชมในหน้าแล้งนี้นะคะ ทุกคนพยายามให้ในช่วงหน้าฝนนะคะ เพื่อนๆในช่วงฤดูฝนแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้แล้วก็งดไปเลยนะคะ ในช่วงหน้าแล้งนี่ก็ประมาณ 1-2 เดือนเนี่ย 1-2 เดือนในช่วงหน้าแล้ง 1-2 3 เดือนเนี่ยนะคะ ในช่วงหน้าแล้งเราก็ให้ช่วงฤดูฝนไว้เลยนะคะ เพื่อนๆเพราะว่าส่วนมากต้นชวนชมถ้าปลูกถูกวิธีเขาก็จะติดดอกดกดอกตรึมออกมาให้เราได้ชื่นชมนะคะ ช่วงนี้ ดอกดกมากๆค่ะเพื่อนๆเนาะแล้วก็เป็นช่วงฤดูหนาวด้วยยายนาวก็ปลูกแล้วก็ให้ปุ๋ยนะคะ ให้ปุ๋ยที่ปลายฝนที่ผ่านมานะคะ เมื่อปลายฝนที่ผ่านมาเมื่อเดือน2เดือนก่อนนะคะเขาก็เริ่ม ทยอยนะคะ กินปุ๋ยเขากินปุ๋ยเขาก็เริ่มที่จะติดตูมติดดอกออกมาให้เราได้ชื่นชมนั่นเองค่ะ เทคนิคการปลูกเทคนิค วิธีดูแลนะคะ ง่ายๆ ถ้าเราเข้าใจนะคะ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆบ้านไหนที่กำลังจะเริ่มปลูกนะคะ ที่จะเริ่มปลูกต้นชวนชมนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจวิธีดูแล ถ้ายังไม่เข้าใจ ถ้ายังไม่เข้าใจดูแลถ้ายังไม่เข้าใจวิธีปลูกก็ลองศึกษาข้อมูลในช่องยายนาวได้นะคะยายนาวทำเกร็ดความรู้เล็กน้อยเกี่ยวกับการดูแลกับการเลี้ยงชวนชมกับการปลูกชวนชมไว้ให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้กับต้นไม้ของตัวเองนะคะดินอย่าแฉะนะคะเพื่อนๆดินไม่ต้องแฉะนะคะใช้เศษวัสดุใบไม้กับการปลูกนะคะเพื่อนๆก็คือใบก้ามปูนะคะใบก้ามปู สัก2ส่วนดินสัก1ส่วนอะไรประมาณนี้เขาก็จะสามารถมาเป็นปุ๋ยนะคะเป็นปุ๋ยแล้วก็นำมาเลี้ยงนะคะนำมาเลี้ยงดอกเลี้ยงใบของเขาได้ในช่วงหน้าแล้งนะคะเพื่อนๆเพราะว่าปุ๋ยพวกเป็นสารเคมีต่างๆนะคะเพื่อนๆก็จะไม่ได้ ก็ถ้าเราใส่ตอนที่เรายังเลี้ยงในช่วงฤดูฝนเขาก็จะอากาศเย็นกว่านะคะอากาศเขาก็จะ มีความชื้นนะคะไม่ทำให้ดินไม่ร้อนนะคะเพื่อนๆจะทำให้ดินไม่ร้อนนะคะเพื่อนๆจะทำให้พอเหมาะพอดีนะคะกับการให้ปุ๋ยนะคะแต่ช่วงนี้นะคะ ถึงอากาศจะเย็นก็จริงแต่ทีนี้ถึงอากาศจะเย็นก็จริงแต่ทีนี้ช่วงกลางวันแดดจะจัดแดดจะร้อนมากๆนะคะก็ทำให้ดินนะคะเกิดความร้อนมีความร้อนนะคะมีความร้อนระอุ อาจจะไปทำให้ ต้นชวนชมของเราเนี่ยดูดซึมดูดกินปุ๋ยที่เราใส่ไม่ทันนะคะอาจจะทำให้ความร้อนมาทำให้ต้นชวนชมของเราเกิดรากเน่านะคะมีอาการรากเน่าได้เพราะว่าดินร้อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าดินร้อนถ้าเราให้ปุ๋ยเราก็ต้องให้ปุ๋ยในช่วงนะคะในช่วงฤดูฝนจะดีกว่าเพราะว่าช่วงฤดูแล้งนี่เขาก็พร้อมที่จะติดดอกนะคะเขาก็พร้อมที่จะติดดอกออกดอกออกมาให้เราชื่นชมนั่นเองค่ะเทคนิคง่ายๆนะคะเพื่อนๆถ้าเราเข้าใจวิธีปลูกวิธีดูแลเขาก็ จะให้ความสวยงามสำหรับเจ้าของคนเลี้ยงนะคะเนาะสำหรับคนเลี้ยงชวนชมสำหรับคนปลูกชวนชมนะคะบางคนปลูกแล้วซื้อมาจากร้านค้าสวยๆงามๆพอเอามาปลูกพอลงกระถางเอามาปลูกเร่งรดน้ำนะคะกลัวว่าต้นไม้ของตัวเองจะไม่มีน้ำกินอย่างเพียงพอจะไม่งามนั่นเองค่ะกลัวว่าต้นไม้ของตัวเองจะไม่งามก็เลยทำให้ต้นไม้ที่เรานำมาปลูกนั้น เกิดรากเน่าแล้วก็ตายในที่สุดนะคะเพื่อนๆให้เข้าใจเสมอนะคะยายดาวย้ำเลยนะคะว่าการปลูกชวนชมไม่จำเป็นต้องรดน้ำเยอะๆบ่อยๆนะคะเพื่อนๆรดแค่ อาทิตย์ละ2ครั้งก็พอนะคะเพื่อนๆแล้วก็พยายาม พยายามเปลี่ยนนะคะ พยายามเปลี่ยนดินนะคะ พยายามเปลี่ยนดิน เปลี่ยนดิน เช็คดูว่าดินของเรามีความแน่นไหมนะคะ เพื่อนๆ เช็คดูว่าดินของเรามีความแน่นไหม อุ้มน้ำไหม น้ำระบายได้ดีไหม ถ้าดินของเราระบายน้ำได้ดีไม่อุ้มน้ำชวนชมของเราก็จะงาม เพราะว่าชวนชมเขาไม่ชอบน้ำเพราะว่าเขามาจากถิ่นกำเนิดของเขาจะมาจาก ประเทศที่แห้งแล้งก็คือทางฝั่งแอฟริกา ต้นตระกูลเขามาจากที่โน่นนะคะ บางคนเขาก็จะเรียกต้นชวนชมนี่ว่าเป็นเสมือนว่าเป็นดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ ดอกเขาจะสวยงามนะคะ ถ้าเป็นดอกซ้อนจะเหมือนดอกกุหลาบมากๆ เขาถึงเรียกให้นามของชวนชมอีกนามหนึ่งว่ากุหลาบทะเลทรายนั่นเองค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมต้นชวนชมหลายๆ สีหลาย ๆ ชนิดนะคะ เพื่อนๆให้ดูแล้วก็อธิบายคร่าวๆ เรื่องดูแล วิธีปลูกวิธีดูแลวิธีให้น้ำนะคะ เพื่อนๆวิธีปลูกวิธีดูแล วิธีให้น้ำที่ เพียงพอกับต้นชวนชมนะคะ เพื่อนๆวิธีให้ปุ๋ยนะคะ ที่ชวนชมต้องการในหน้าไหนในฤดูไหนนั่นเองค่ะ ช่วงนี้เราไม่ต้องให้ปุ๋ยเลยนะคะ น้ำก็แค่อาทิตย์ละ2 ครั้ง แค่นั้นก็พอนะคะเพื่อนๆชวนชมของเราก็จะใบมันวาว ติดดอกดกดอกตรึมออกมาให้เราได้ชื่นชมนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ช่องยายนาวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ยายนาวด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับการดูแลปลูกต้นไม้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า